สวัสดีค่ะเด็กๆ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเฉลยแบบฝึกหัดหน้าที่ 164 นะคะ เป็นแบบฝึกหัดท้าทายสุดท้ายสุดแล้วเนาะของเรื่องเศษส่วนเขาให้เด็กๆ โยงเส้นจับคู่รูปที่แสดงเศษส่วนของส่วนที่ระบายสีที่มีผลบวกเท่ากันทุกคู่ค่ะ เด็กๆสังเกตดูว่ารูปดอกไม้เนี่ยเขาแบ่งออกเป็นกี่ส่วนเท่าๆกันคะ ลองนับดูนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8เขาจะแบ่งออกเป็น 8 ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ เรามาดูรูปแรกเลยค่ะ คุณครูจะเริ่มจากรูปที่ไม่ระบายสีนะคะ ไม่ระบายสีทั้ง 8 ส่วน เราจะได้ว่าอะไรคะ เศษ 0 ส่วน 8 นั่นเองค่ะ ต่อไประบายสี 3 ส่วนจากทั้งหมด 8 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ 3 ส่วน 8 ค่ะ ต่อไประบายสี 4 ส่วนจากทั้งหมด 8 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ 4 ส่วน 8 ค่ะ ต่อไปเศษเท่าไหร่คะ ระบายสีไป 7 ส่วนจากทั้งหมด 8 ส่วนใช่ไหมคะ เขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ 7 ส่วน 8 ค่ะ เด็กๆสังเกตดูว่าส่วนที่ระบายสีน่ะจะเป็นตัวเศษที่อยู่ข้างบนใช่ไหมคะ ส่วน 8 น่ะจะเป็นตัวที่เขาแบ่งออกเป็น 8 ส่วนเท่าๆกันเนาะ ต่อไประบายสี 2 ส่วนจากทั้งหมด 8 ส่วนก็เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ 2 ส่วน 8 ค่ะ ต่อไประบายสี 5 ส่วนจากทั้งหมด 8 ส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ 5 ส่วน 8 ค่ะ ต่อไประบายสี 1 ส่วนจากทั้งหมด 8 ส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้เศษ 1 ส่วน 8 ค่ะ และระบายสีทั้ง 8 ส่วนเลยเราจะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ 8 ส่วน 8 ค่ะ ต่อไปนะคะ ระบายสี 6 ส่วนจากทั้งหมด 8 ส่วนเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ 6 ส่วน 8 ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ระบายสี 4 ส่วนจากทั้งหมด 8 ส่วน เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ 4 ส่วน 8 นั่นเองค่ะ ทีนี้หนูมาจับคู่กันเลยจะเริ่มต้น จากที่เท่าไหร่คะ ก่อนอื่นเราต้องรู้ก่อนว่าผลบวกเนี่ยก็คือต้องบวกกัน 2 ตัวใช่ไหม เศษส่วน 2 ตัวบวกกันต้องได้เศษ 8 ส่วน 8 นั่นเองค่ะ เรามาดูคู่ที่ 1 เลยนะคะเด็กๆ เศษ 0 ส่วน 8 บวกกับอะไรคะ ถึงได้เศษ 8 ส่วน 8ก็ต้องบวกกับเศษ 8 ส่วน 8 ใช่ไหมคะ ตัวส่วนเหมือนกัน เอาตัวเศษมาบวกกันเลย ต่อไป เศษ 3 ส่วน 5 ต้องบวกกับอะไรคะ ถึงได้เศษ 8 ส่วน 8 3 ก็ต้องบวกกับ 5 ใช่ไหมคะ แสดงว่าเศษ 3 ส่วน 8 ต้องบวกกับเศษ 5 ส่วน 8 ถึงได้เศษ 8 ส่วน 8 ต่อไปดูที่ตัว ดูที่ตัวเศษก็ได้ค่ะจะได้ไว 4 บวกกับอะไรถึงจะได้ 8 คะ4 ก็ต้องบวกกับ 4 ค่ะ แสดงว่าโยงมาหาข้อนี้ ต่อไปเศษ7ส่วน8บวกกับอะไรจะได้เศษ8ส่วน8ก็ต้องบวกกับเศษ1ส่วน8ค่ะ ข้อสุดท้าย เศษ6ส่วน8ต้องบวกอะไรจะได้เท่ากับเศษ8ส่วน8คะ ต้องบวกกับเศษ2ส่วน8โยงมาเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้อที่ 1 ต่อไปข้อที่ 2 เขาให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่รูปที่แสดงเศษส่วนของส่วนที่ระบายสีที่มีผลลบเท่ากันทุกคู่ หนูดูนะคะเราจะมาเริ่มจากฝั่งซ้ายมือก่อนเนาะ ข้อที่ 1 ครูจะอธิบายแบบละเอียดนะคะ เด็กๆ หนูดูเขาแบ่งออกเป็นกี่ส่วนคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เขาแบ่งออกเป็น 9 ส่วนเท่าๆกันใช่ไหมคะ เขาแบ่งออกเป็น 9 ส่วนเท่าๆกัน แสดงว่าเขาก็ระบายสีหมดทั้ง 9 เลยเนาะ ข้อนี้ระบายสีหมดทั้ง 9 ส่วนทีนี้เขาลบออกกี่ส่วนคะเด็กๆ ตัวที่เขาลบออกจะเป็นสีขาวนั่นเองเขาลบออกไป 3 ส่วน เหลือกี่ส่วนคะ เหลือ 6 ส่วน จากทั้งหมด 9 ส่วนเด็กๆ ก็จะเขียนเป็นเศษส่วนได้ว่าเศษ6ส่วน9ค่ะ ไล่ทุกข้อนะคะ หนูจะได้ทบทวนได้เนาะ ต่อไปข้อนี้เขาก็แบ่งเป็น 9 ส่วนเหมือนกัน ทีนี้เขาลบออกไปกี่ส่วนคะ เขาลบออกไป 5 ส่วนใช่ไหมคะ 1 2 3 4 5 แสดงว่าเด็กๆจะเหลือเศษส่วนก็คือเป็นเศษ4ส่วน9นั่นเองค่ะ นับช่องที่ระบายสีนะคะ ต่อไปข้อถัดไปนับช่องที่ระบายสีเลยค่ะ 1 2 3 4 5 ก็จะได้เศษ5ส่วน9 ต่อไปข้อสุดท้ายนับช่องที่ระบายสีค่ะ ก็จะได้เศษ3ส่วน9 ทีนี้มาดูฝั่งนี้นับช่องที่ระบายสีค่ะเด็กๆ 1 2 3 4 ก็จะได้เศษ4ส่วน9 ต่อไปนับช่องที่ระบายสีค่ะเด็กๆ 1 2 3 ได้เศษ3ส่วน9 ต่อไปนับช่องที่ระบายสีเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 4 5 เศษ5ส่วน9 ต่อไปนับช่องที่ระบายสีค่ะ 1 2 3 4 5 6 เศษ6ส่วน9 เรียบร้อยค่ะ โยงจับคู่กันเลยเศษ6ส่วน9 ก็จับคู่กับเศษ6ส่วน9นะคะ เศษ4ส่วน9ก็จับคู่กับเศษ4ส่วน9ค่ะ เศษ5ส่วน9ก็จับคู่กับเศษ5ส่วน9ค่ะ และเศษ3ส่วน9ก็จับคู่กับ3ส่วน9ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับหน้า 164 ค่ะ